ขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระปฏิมา พระธรรมจักร และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดทองวิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมชาติ และพุทธสถานทุกแห่งในมนุษย์โลกนี้ ตลอดถึงเทวโลกพรหมพรหมโลกและอริยภูมิทั้งหลาย ที่เป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของข้าพเจ้า ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติไปยังคณะครูบาอาจารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้สนใจใคร่ธรรม นะธรรมะมีสติอันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรม กันอีกเช่นเคยในช่วงเช้าเช้า ของวันเสาร์ที่สามกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะช่วงนี้ก็เป็นต้นเดือนนะล่วงเข้ามาแล้วสามวัน นะ ในส่วนของเดือนกรกฎาคม วันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรมในส่วนของงานปฏิบัติ ที่ด้านเป็นเป็นด้านเอกสาร ในวิปัสสนาภาวนากันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ กำหนดในภาคส่วนของการรู้ รู้อริยสัจสี่ประการนะสภาวธรรมที่เป็นจริงสี่ประการ ได้แก่หนึ่ง ทุกขอริยสัจ อริยสัจคือสภาวะที่มีอยู่จริงกล่าวคือทุกข์ที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ได้รู้แจ้งมาแล้ว นะส่วนเราท่านทั้งหลายนี่ก็ยังไม่รู้แจ้งนะ ยังเห็นทุกข์เป็นศัตรูอยู่ สองทุกขสมุทัยอริยสัจ จะ อริยสัจคือสภาวะที่มีอยู่จริงซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ที่พระอริยเจ้าท่านได้รู้แจ้งแล้วนะแต่เรานี่ยังไม่ได้รู้แจ้ง เราก็ต้องฝึกกันต่อไป สามทุกขนิโรโทโรธอริยสัจจะ อริยอริยสัจคือความสภาวะที่มีอยู่จริงซึ่งเป็นความสุขอย่างแท้จริงกล่าวคือสภาวะ ความดับกิเลสและขันธ์ทั้งปวง อันพระเจ้าทั้งหลายท่านรู้แจ้งแล้ว ท่านดับไม่มีกิเลสเหลือแล้ว สี่นะทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ อริยสัจคือสภาวะที่มีอยู่จริงซึ่งเป็นหนทางที่ถูกต้องอันพระอริยะได้รู้แจ้งแล้ว อันเป็นเหตุให้ถึง ซึ่งความสงบแห่งทุกข์นะ ถ้าเราดำเนินตาม นะทางของ อริยะ นะ ปฏิปทาอริยสัจนี้ก็จะถึง ความสงบและความ สิ้นไปแห่งทุกข์นะ สภาวธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นสภาวธรรมที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านได้ตรัสรู้แล้ว เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าอริยสัจจะ ก็อาจารย์ทั้งหลายนิยมเรียกว่าอริยสัจจะเหล่านี้โดยย่อว่า ทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะและมรรคสัจจะ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดคำว่าทุกขสัจจะกัน ในภพหนึ่งหนึ่งนั้นการเกิดขึ้นครั้งแรกของชีวิตกล่าวคือรูปนาม ขันธ์ห้าเรียกว่าชาติ นะรูปนามขันธ์ห้าเราเรียกว่าชาติชาตินี่นะ การเกิด จากนั้นความแก่ความทรุดโทรมแห่งขันธ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเหล่านั้นเราเรียกว่าชรา นะความดับการตายเป็นครั้งสุดท้ายของขันธ์นั้นเราเรียกว่ามรณะ ก็การเกิดแก่และ การตายที่เกี่ยวข้องกับภพหนึ่งหนึ่งเหล่านี้ ท่าน เรียกว่า ทุกขอริยสัจหรือทุกขสัจจะ เพราะเป็นเหตุให้เกิดทั้งทุกข์และ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์กายและทุกข์ใจ นานาประการหมายความว่าสภาวธรรมที่เป็นทุกข์อย่างแท้จริง เป็นสภาวธรรมที่ไม่ดีนะ ปราศจากความน่ายินดีเป็นสภาวธรรมที่น่ารังเกียจอย่างแท้จริง สมดังที่พุทธองค์พระผู้มีพระเจ้าได้ตรัส ไว้ว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง การเกิดก็เป็นทุกข์การแก่ก็เป็นทุกข์การตายก็เป็นทุกข์ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดเรื่องของความทุกข์ว่ามีกี่ประการ ท่านจัดเรื่องของทุกข์ไว้ในที่นี้ถึงเจ็ดประการด้วยกัน นะ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดของทุกข์ ทุกอย่างที่หนึ่งเรียกว่าทุกขทุกข์หมายถึงความทุกข์ทาง ทุกข์ของร่างกายต่างๆมีการเจ็บ ปวดอวัยวะต่างๆเป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่าทุกข์ในอวัยวะทั้งหลาย และความทุกข์ใจต่างๆนานามีความเศร้าโศกเสียใจความไม่สบายใจเป็นต้น อันหนึ่งทุกขทุกข์นี้เป็นทุกข์ที่ยิ่งกว่าทุกข์เป็นสภาวะทุกข์ที่ไม่ดีอย่างที่สุด เพราะไม่เที่ยงและทนอยู่ไม่ได้ ในขณะที่เกิดขึ้นนะเรียกว่าทุกขทุกข์ ทุกข์ซ้อนทุกข์นะ สอง วิปริณามทุกข์หมายถึงทุกขเวทนาประการต่างๆที่เป็นความ สุขทางกายและใจบางครั้งเรียกว่าดีใจ สุขใจเป็นต้น ก็ วิปริณามทุกข์นี้เป็นสภาวะที่ก่อให้เกิดความทุกข์ ความเมื่อยล้าหมายความว่าในขณะที่ วิปริณามทุกข์นี้เกิดขึ้นอยู่นั้น จะปรากฏเหมือนว่ามีความยินดีแต่เมื่อวิปริณามทุกข์นี้หายไป ก็จะรู้สึกว่าเป็นทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็ความทุกข์ความสุข หรือที่เรียกว่าวิปริณามทุกข์นี้ถ้าเกิดขึ้นโดยมีกำลังไม่พอ เมื่อดับไปก็จะทำให้บุคคลนั้นได้รับทุกข์ไม่มาก เหมือนกับบุคคลตกจาก ที่ซึ่งไม่สูงมากนัก ก็จะทำให้ เก็บไม่มากฉะนั้น แต่ถ้าความสุขนี้หรือ วิปริณามทุกข์นี้เกิดขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อแปรสภาพเปลี่ยนไปก็จะทำให้บุคคลหรือโยคีได้รับทุกข์อย่างรุนแรงเช่น เหมือนกับตกจากที่สูงย่อมได้รับความเก็บปวดรวดร้าวจนกระทั่ง ตายไปได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นทุกข์นี้สามารถที่จะทำให้บุคคลเกิดความบ้าคลั่ง กระทั่งถึงตาย นะถึงตาย ก็ได้นะ ก็สุขที่ที่เป็นเวทนาสุขเวทนากล่าวคือความสุขทั้งหมดทั้งปวงย่อมมีลักษณะเป็น วิปริณามทุกข์ทั้งสิ้นคือในขณะที่เกิดขึ้นนั้นก็จะรู้สึกดีมีความสุขแต่เมื่อความสุขนั้นแปรสภาพ หรือไม่มีแล้วก็จะทำให้เกิดความทุกข์ความ เหนื่อยล้าแทนเช่นในตอนที่บุคคล เป็นที่รักหรือสิ่งของอันเป็นที่รักของเขามีความ เปลี่ยนแปลงสูญหายไปเขาก็จะรู้สึกเป็นทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับมีความเมื่อยล้า แต่เมื่อ บุคคลได้สิ่งที่ตนต้องการสมประสงค์อย่างสมบูรณ์แล้วก็จะเกิดความสุข ที่เรียกว่าสุขเวทนานั่นเอง เพราะฉะนั้นสุขเวทนาดังกล่าวจึงเปรียบเหมือนกับนางยักษ์ที่คอยหลอก ล่อประเล้าประโลมโดยวิธีการต่างๆจนกระทั่งคนหลงเข้าไป แล้วก็เกิดความบ้าคลั่งได้แต่เมื่อใดที่โยคีรู้ความจริงว่าความสุขนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่ารังเกียจ เหมือนกับนางยักษ์โยคีนั้นก็จะรู้สึกซึ่งความจริงที่เรียกว่าทุกสุขเวทนา กล่าวคือ วิปริณามทุกข์ซึ่งเป็นทุกข์ชนิดหนึ่งนะอันนี้เป็นทุกข์ประเภทที่สอง ทุกข์ประเภทที่สามเรียกว่าสังขารทุกข์ หมายถึงกลุ่มรูปนามที่เป็นโลกียธรรมทั้งหลายที่ เหลือรวมทั้งอุเบกขาเวทนาด้วยยกเว้นตัณหาความอยาก ทั้งหมดเรียกว่าสังขารทุกข์ เพราะมีสภาพเกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่เที่ยงแท้แน่นอน ก็ทุกข์นี้แผ่ซ่านไปในธรรมทั้งหลายที่เป็นทุกขสัจจะทั้งหมดทั้งปวง แม้แต่สุขเวทนาและ ทุกขเวทนาก็ไม่พ้นจากคำว่าสังขารทุกข์ฉะนั้นในสลายตนวรรคเวทนาสังยุต พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าตังโขปเนตังภิกขุมยาสังขารานังเน เยวะ อนิจจ อนิจจตัง สันทายะภาวิภาสิตัง ยังกินจิเวทยิตัง ตังทุกขะสมินติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเสวยหรือเวทนาทั้งหมดทั้งปวงใดๆมีอยู่การเสวยหรือเวทนาทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้น ก็การที่พระองค์ทรงแสดงเช่นนั้นหมายเอา ความที่สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงจึงได้ตรัสว่าเวทนาทุกอย่างจัดอยู่ในทุกข์ อันหนึ่งในส่วนของ สุขเวทนานั้น ได้ชื่อว่าเป็นทุกข์ที่ยิ่งกว่าทุกข์สามัญ หรือสังขารทุกข์ สามัญทั่วไปเพราะฉะนั้นเมื่อสุขเวทนานั้นหายไปสิ่งที่ ตามมาก็คือทุกข์ที่ยิ่งกว่าปกติทุกข์ทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้า รู้ความจริงว่าสุขเวทนานี้มีสภาพที่น่ากลัวน่ารังเกียจว่าสังขารทุกข์ทั่วไปก็จะ ทำให้เข้าใจในเรื่องของทุกข์ดีขึ้นสำหรับทุกขเวทนานั้น ยิ่งน่ากลัวน่ารังเกียจน่า เรียกว่า สังขารทุกข์และ วิปริณามทุกข์เสียอีกเพราะเป็นสภาพที่เกิดขึ้น และให้ทุกข์ ในทันทีทันใด เป็นความทุกข์ที่ยิ่งกว่าความทุกข์ใดๆและเป็นความทุกข์ที่หยาบสุดๆ เพราะฉะนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงได้ยกเอาทุกข์ทั้งหลาย ดังกล่าวมาแสดง ต่างหากจากสังขารทุกข์ ภายใต้ชื่อว่าวิปริณามทุกข์และทุกขทุกข์ ก็การที่มนุษย์เรามีความยินดีต่ออารมณ์วัตถุทั้งหลายทั้งภายนอกและภายในนั้นได้ ก็ด้วยอำนาจของการคิดผิดหรือมิจฉาทิฏฐิที่เรียกว่ารูปนามสังขารทั้งหลายเป็นของเที่ยงแท้ยั่งยืนนั่นเอง แต่เมื่อโยคีสามารถรู้ความเป็นจริงได้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงต่างก็เกิดดับอยู่ตลอดเวลา อย่างไม่ขาดสายมีสภาพที่ปรุงแต่งอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้โยคีผู้นั้น ไม่คิดผิดว่าเที่ยงเป็นสุขเป็นของดี แต่กลับเข้าใจความเป็นจริงได้ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่ารังเกียจเพราะฉะนั้น โยคีผู้นั้นก็จะไม่เกิดความคลั่งไคล้หลงไหลยินดีในสังขารทั้งหลายเหล่านั้นอีก ด้วยเหตุนี้โยคีจำเป็นต้องรู้อย่างแจ่มแจ้งอย่าง เด็ดขาดเกี่ยวกับสังขารทุกข์เหล่านี้อันจะเป็นประโยชน์ต่อการ ปฏิบัติวิปัสสนาและเข้าใจในทุกขสัจจะเป็นอย่างดี สี่ ปฏิชันนะทุกข์หรืออปากะ ทุกข์หมายถึงทุกข์ที่ไม่ปรากฏให้บุคคลภายนอกรู้ ซึ่งเกี่ยวกับทุกข์เหล่านี้พึงทราบว่าบุคคลผู้รับทุกข์หรือเสวยทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กาย เช่นการปวดศีรษะปวดหู ปวดตาปวดฟันเป็นต้นหรือเป็นความทุกข์ทางใจเช่นความเดือดร้อนใจเพราะราคะ เดือดร้อนใจเพราะโทสะความเครียดความไม่สบายเพราะกิเลสทั้งหลายความทุกข์ใจต่างๆนานา ความเสียใจต่างๆนานาเหล่านี้ถ้าบุคคลนั้นไม่พูดให้ผู้อื่นฟัง ก็ไม่มีความรู้ผู้นั้นจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อผู้เสวยทุกข์นั้นพูดให้ฟัง เท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกข์ดังกล่าวจึงเรียกว่าปฏิชันนะทุกข์ซึ่งแปลว่าทุกข์ที่แฝง ถูกปกปิดไว้บางครั้งก็เรียกว่า อาหากะทุกข์ หมายถึงทุกข์ที่ไม่ปรากฏ ซึ่งเป็นทุกข์ลำดับที่สี่ ทุกข์ลำดับที่ห้าอัปปติชันนทุกข์หรือ ปากะทุกข์สำหรับทุกข์ที่ห้านี้เรียกว่าอัปปติชันนทุกข์ หมายถึงทุกข์ที่เปิดเผยไม่ปิดบังเป็นความทุกข์ทางกายที่เกิด ขึ้นจากเครื่องไม้เครื่องมือ ต่างๆมี มีดบาดนะโดน หอกโดน อะไรที่เป็นแผลเกิดขึ้นนะเป็นความทุกข์ที่ ได้รับความบาดเจ็บนะเป็นแผลซึ่งไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้ก็สามารถมองเห็นได้ บางครั้งเรียกทุกข์เช่นนี้ว่าปากทุกข์หรือทุกข์ที่ปรากฏเป็นทุกข์ชนิดที่ไม่สามารถปกปิดได้ หก นิปปริยานทุกข์นะ ทุกชนิดที่หก ทุกข์โดยตรง ซึ่งก็คือทุกขเวทนานั่นเองหมายถึงทุกข์ ความทุกข์กล่าวคือความเจ็บปวดที่มีอยู่จริงอย่างตรงไปตรงมา เจ็ด ปริยายทุกข์ ทุกข์โดยอ้อมได้แก่ชาติทุกข์ เป็นต้นที่เหลือจากทุกข์ที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นหมายความว่าเป็นทุกข์ โดยอ้อมแม้ว่าตัวชาติเป็นต้นนั้นจะมีลักษณะ ความเป็นของ ทุกขเวทนาอยู่โดยตรงแต่เนื่องจากเป็น เหตุหรือเป็น ปริยายะต่างๆนานาให้เกิดทุกขเวทนาทางกายและทางใจ เพราะฉะนั้นชาติชรามรณะเรียกว่าทุกข์โดย การ นูปาจาระในฐานะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เรียกง่ายๆว่าเป็นทุกข์โดยอ้อม อันหนึ่งทุกข์ทั้งเจ็ดอย่างที่กล่าวมานี้พึงทราบว่าชาติชรามรณะที่กล่าวไปแล้วนั้นได้ชื่อว่าทุกขสัจจะ เพราะจัดอยู่ในปริยายทุกข์ ซึ่งเป็นหนึ่งใน ทุกข์ทั้งเจ็ด ความเศร้าโศกเสียใจต่อเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย มิตรสหายญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง การถูกโจร การถูกโรคภัยเบียดเบียนการได้รับโทษทัณฑ์ต่างๆ เช่นการทุศีลความสูญเสียความเห็นที่ ถูกต้องนะ การสูญเสียความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งเรา เรียกธรรมเหล่านี้ว่าพยัสนะ ห้าประการ ความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากการถูกผู้อื่นเบียดเบียนและเกิดขึ้นจากการถูกจองจำ เป็นต้นซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ต่างๆนานาความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดเพราะ การจินตนาการกลัวต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ดี ความเศร้าโศกเสียใจความเดือดร้อนใจความกลัวเหล่านี้เรียกว่าโศกะ ส่วนปริเทวะเป็นความร้องไห้คร่ำครวญที่เกิดจากการเศร้าโศกที่รุนแรงนั้น อุปายาสหรืออุปายาส ก็คือโทสะที่เผาไหม้จนแทบจะไม่สามารถทนได้ แทบจะทำให้ผู้นั้นร้องไห้ คำว่าทุกข์หมายถึงทุกข์ทางกายทั้งหมดทั้งปวงคำว่า โสมนัส ก็คือความไม่สบายใจทั่วๆไปในบรรดาธรรมเหล่านั้น ธรรมสามประการคือโสกะทุกข์และโทมนัสได้ชื่อว่าเป็นทุกขสัจจะเพราะจัดเป็นทุกขทุกข์ และเพราะก่อให้เกิดหรือส่งเสริมให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งหลายในภายหลัง ส่วนปริเทวะหรืออุปายาสสองอย่างนี้ได้ชื่อว่าทุกขสัจจะเพราะเป็นปริยายทุกข์ซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์ ทางกายและใจได้ก็เฉพาะสามประการคือการเผชิญกับอารมณ์และวัตถุ หรือบุคคลที่ไม่ชอบก็ดี การพลัดพรากจากบุคคล อารมณ์และวัตถุอันเป็นที่รักก็ดี ปรารถนาใฝ่ฝันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ เห็นไม่ได้ก็ดี เรียกว่าเป็นทุกขสัจจะเช่นกัน เพราะก่อให้เกิดความทุกข์ทั้งกายและใจนานาประการ บุคคลผู้ไม่ได้กำหนดในขณะที่เห็นและได้ยินเป็นต้น ย่อมเกิดความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจของตัณหาและทิฏฐิในรูปของ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ปรากฏขึ้นในขณะนั้นดัง จึงซึ่งลักษณะของการยึดมั่นถือมั่นที่ว่านี้ได้แสดงไปแล้ว ตอนที่ว่าด้วยภัทเทกรัตตสูตร เพราะสาเหตุที่ไม่ได้ทำการกำหนดก่อให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้ชื่อว่าอุปาทานขันธ์ ตราบใดที่อุปาทานขันธ์นี้อยู่ ทุกสิบประการมีชาติทุกข์เป็นต้นก็ยังเกิดอยู่ล่ำไป แต่ถ้าเมื่อใดไม่มีอุปาทานขันธ์แล้ว ทุกข์ดังกล่าวก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ สรุปก็คืออุปาทานขันธ์ที่ปรากฏอยู่ในขณะที่เห็นได้ยินเป็นต้นนั่นแหละชื่อว่า ทุกขสัจจะ เพราะเป็นสังขารทุกข์ที่มีความเกิดและก็ดับไปโดยไม่เที่ยงแท้ และเพราะเป็นสิ่งที่ตั้ง ของทุกข์ทั้งหลายมีชาติทุกข์เป็นต้นด้วย จึงจัดเป็นธรรมที่นำมาซึ่งทุกข์ เป็นธรรมที่ไม่ดี เป็นธรรมที่ไม่น่ารัก เป็นธรรมที่น่ารังเกียจ เป็นธรรมที่น่ากลัวอย่างแท้จริง ดังนั้นพระองค์จึงได้ตรัสสรุปอุปาทานขันธ์ไว้ดังนี้ว่า สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สรุปแล้วอุปาทานขันธ์ห้านั่นแหละคือตัวทุกข์ นะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องทุกข์นะวันนี้นะ สรุปเนี่ยทุกข์ นะ สรุปทุกข์แล้วก็คือทุกข์ในอุปาทานขันธ์ ทุกข์ในความยึดมั่นถือมั่น นะ ว่าเป็นเราเป็นของเรา นะ ทุกข์ทั้งหมดนะก็รวมมาอยู่ที่รูปและนามอยู่ที่กายที่ใจนี่แหละ นะ ถ้าเรา พิจารณาแล้ว ส่วนจะแยกรายละเอียดว่าเป็นทุกข์ แบบไหนก็ว่าไป นะ สรุปแล้วมันก็คือทุกข์ ในทุกขสัจจะนั่นแหละนะ ฉะนั้น เมื่อเรา ได้ยินได้ฟังได้ศึกษา แล้วก็ได้ปฏิบัติแล้วก็หวังว่าจะ มองเห็นทุกข์นั้นตามความเป็นจริง แล้วก็จะได้ไม่เป็นศัตรูกับทุกข์ ให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริง แต่การที่จะรู้ตามความเป็นจริงได้ก็ต้องไม่มีอุปาทาน เพราะอุปาทาน ตัณหากับทิฏฐิ เป็นตัวส่งเสริมทุกข์ให้เกิดขึ้นนะ หรือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ยืดยาวในวัฏสงสาร นะ ต่อไปก็ตั้งใจนั่งเจริญสติจนกว่าจะครบเวลาแล้วเราก็จะแผ่เมตตากัน พอสมควรแก่เวลา น้อมกายน้อมใจ แผ่เมตตาให้บุญส่วนอนุโมทนา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆ บริหารตน ให้มีความสุข ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข ด้วยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข โดยการเจริญสติ ขอกิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทรัพย์ทั้งหลายที่ยังไม่เกิด จากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้เจริญงอกงาม เพื่อจะสร้ บารมี
สร้างบารมี
ของครอบครัวของข้าพเจ้า
ของครอบครัว
มีความสุข
มีความ
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
ขอให้บุตรธิดา
ขอให้บุตรธิดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความกตัญญูกตเวที
มีความกตัญญูกตเวที
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อ
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์
ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ
ในสามสิบเอ็ด
มีความสุข
มีความสุข
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ที่พระนิพพาน
ที่พระนิพพาน
สาธุ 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 อนุโมทามิ